วันนี้น้องกูเกิลมาทำอะไรครับลูก วันนี้น้องกูเกิลมาดูสวนลำไยนะครับ
อะไรครับลูกเนี่ย
มาขโมย มาขโมยเลย
ขโมยส้มอะไร
ส้มโอของย่าครับ
เหรอ
ไปหาย่าดีกว่า ไปหาย่าเลียมดีกว่า
ไปดิ
หาย่าเลียมดีกว่า
ดีกว่า เฮ้ย หนาม หนาม
อ่ะ พี่ยาอุ้ม
ไปหาย่าเลียม
ให้ป๊าอุ้ม สวนลำไยใครเนี่ย
ลำไยของย่า ลำไยของย่าเลียม
แล้วก็ของกูเกิลด้วย
แล้วมีของเกิลกูเกิลด้วย
ใช่
ย่าเลียมอยู่ไหนอะ
ไปตามหาย่าเลียมกันไป
ไปเดินขึ้นไปดิ ลำไยเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน
ขึ้นไปหาย่า
วันนี้น้องกูเกิลมาดูสวนนะคะ ที่เชียงใหม่ ลำไยเยอะมากๆเลย นี่ ช่อนี้ก็สวย แต่ยังกินไม่ได้นะคะ
นี่ดูดิ
โอ้โห น้อง ลำไยเยอะมาก
แล้วย่าอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวค่อยไปหาย่าครับลูก เราไปเดินดูสวนลำไยดีกว่าไหม
ไปสำรวจสวนลำไย
นี่ สำรวจสวนลำไยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ไปดูดิ
ผลไม้เยอะไหมสวนย่า
เออ เยอะมาก สวยมากเลยค่ะ
อร่อยไหมครับ
โอ้โห
อร่อยมาก
โอ้โห
อร่อยมาก อร่อยมาก
ส้มโอสวนใครครับ ส้มโอสวนใครครับลูก
สวนย่าเลียมครับ
อืม